มากินข้าวทุกคน
เด้อ จะบ่อีเรื่องเนื้อบ่
กินข้าวร่วมญาติเด้อ อันนี้ซอยจุ๊ ซอยจุ๊แบบสุก เอาใจคนกินสุกนะคะ
เพราะว่าแจ่วบ่สุก โอ้ย
อันนี้ร่วมญาติ อันนี้พี่สาว อันนี้คุณยายนะคะ คุณยายดุล อันนั้นซ้อหนิงเขา ซ้อหนิง เอาอีกคนนึง โอ้ เจ๊ปัดอยู่ทางนู้น น้ำยังไม่อาบกินข้าวเลยนะคนเนี้ย
มา มา มา
มา มากินข้าวจ้า แซ่บๆ นำกัน โอ้ เซ็งเด้ ขาตั้งกล้องบ่มี
เอาผักนี่จากร้าน
คันสิเอามามันก็ยากเอา
ต่อไป
บ่ต้องหั่น จกเอาโลด ตักเอาของ
ไหนมาบ่หั่น
ตอนไหนเนี่ย ฮะ
จิ้มแจ่วจ้ะ
แซ่บแม่นบ่ ข่อยเฮ็ดแซ่บบ่
แซ่บแม่
แซ่บๆ จ้า แซ่บบ่เจนิง เอาซูมเข้าไป ซอยจุ๊
อร่อยมากเลย
แซ่บ
แซ่บแซ่บ
กินเมื่อบ้านเฮาเด้อพี่น้อง
200,000 ปลายก็
อู้ กินข้าวคาบหนึ่ง 200,000 กว่า ป๊าด มันไม่ใช่ระดับอะไรวะ
ระดับตุปติ
บอสเลยนะเนี่ย ระดับบอสเลย
โอ้ย กินแต่เสียเสีย
แซ่บ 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 อ่ะ คุณยายดุลบอกว่าแซ่บหลาย
แซ่บ แซ่บ แซ่บ
กินข้าวกับลูกกับเต้าแซ่บหลาย
ต้มมันนี่ก็แซ่บ
บ่ มาแซ่บๆ นำกันได้จ้ะเด้อ
พ่อจ้า กินข้าวแซ่บเด้อ
มากินข้าวเด้อพ่อใหญ่ส้มเอ้ย ซอยจุ๊แล้วนี่แซ่บแซ่บ
ลูก
ยินได้เด้
เย็นในเล่าเลยเด้ ว่ามากินพร้อมหน้าพร้อมตาจ้ะ กินบ่บอกมันคือนี่ เอ๊ะ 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 เอ๊ะ
แล้วมากินเหรอ
ได้แล้ว
อ๋อ ต้มเนื้อ มา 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 แซ่บๆ ซอยจุ๊ฮะ ของสุดๆ เลย มา มา
โอ้
กินข้าวร่วมญาติ ร่วมญาติ แซ่บๆ เห็นอยู่บ่ลูก
เห็น
เอาเสียงลงเลยจ้า เอาเสียงลงเลยลูก
กล้องบ่ได้ยิน
แซ่บพี่ต้มแซ่บต้มคนนั้นมันมันดี
ต้มเจียวนะ
อ๋อ มันจะบ่เบิดหรอ มันต้องไปเปื่อย
มันต้มจะหน่อย
มันบ่เบิดทางอุ่นมา
เจ้าว่าจะ
แซ่บๆ ทุกคน
กินมาแล้วบางน้ำกินมาได้ มันกินได้ได้เถอะไหม
ปกติแม่กินหลายบ่หลายได้นี่ต้องใช้ลูกสาวเพิ่นเฮ็ดให้กินได้เพิ่นก็เลยกินหลาย ปกติเพิ่นเมื่อยแล้วเพิ่นกินบ่ได้
เขาบ่ได้โทรมาเนาะ
ต้องไผบ่ทักเขาบอกก็บ่
ของกูเบิ่งมาด่า ผัวโทรมาบ่จัก
มาก่อนของไผ
ของปะตา
มึงหยุด เอาอีมิตาแม่มึง
ผมม้วนไปเบิ่งร้านให้แน่วิ่งไปกิน
เออ
มันว่างไปหน่อย
บ่บอกเขาจะเห็น
เมื่อนั้นเนี่ยเอาลงนี้
โอ้เขาจะนี้มันแรงเลยกูเด้อกูนึงหมด
อันนี้ออกไปทางนอกยังไงน้องหา
เขาว่ามัน
ไม่กินของ
โอ้ยลูกป้าหากูป้า
ย่องยางทางนอกก่อนจะทางมาทางหน้า
บ่มาก็ได้มันโกงยังเมื่อมันเนื้ออยู่
กินเขาก็ มันก็จับ
หนักหน่อย
ถามลุงพูดกันที่เนาะโกะมาปั๊บเมียบ่
อัดคลิปอยู่
3 นาทีพอ
ว่าไป
กลัวได้มั้ง
ได้ 3 นาทีหรือเปล่า
ยังเหลือ 2 นาที
มันจักกันเนาะ ลูกเขามาใกล้ๆกินข้าวแล้วจ้ะเด้อ
ซอยจุ๊
ร่วมงานร่วมงาน
มากินข้าวมันเป็น
แจ่วเบิดเองบ่
เป็นร้ายบ่ได้ด้วยเปลืองนะเพื่อนมันเปลืองเปลือง
เปลืองของกินแจ่ว
กินแก้ววะ
กินยาเนี่ยมันต้องให้ต้มจืดนะ
กินแจ่ว
เจนี่มึงกินเนี่ยเจนี่กินแจ่ว
แล้วเดินทางไปกินข้าวมาเดี๋ยวของอยู่มันตายเว้ยจะพร้อมมันทันในตื่น
เฮาที่โทรศัพท์บ่เดียว
อ่ะคลิปนี้ก็ได้มีพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่ขอบคุณหลายๆค่ะเด้อ
โอเค
คนอ่ะ